โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับสำบายดีพี่น้องตอนนี้บาวโบอยู่ที่ถนนหมายเลขสองศูนย์สองนะฮะมุ่งหน้าไปทางอ่าบุรีรัมย์พี่น้องเอ๋ยนะภาพบรรยากาศเห็นบ่พี่น้องเจนฟ้าพี่น้องฟ้าแบบว่าหาเบิ่งได้ยากนะฮะโหนี่คือประเทศไทยนะฮะ ฝนตกพี่น้องเอ๋ยฮะมื้อนี้บาวโบเองจะเดินทางไปอำนาจเจริญนะฮะก็เลยเห็นภาพบรรยากาศของฝนตกภาพบรรยากาศของขี้เฟือขี้ฟ้าเนาะ เดียวกันเนี่ย
แม่น
โอ้นี่ให้จะมาเบิ่งนี่ให้จะมาเบิ่งป้ายบอกทางง่ายป้ายบอกทางที่เขาจะไป นี่ไอ้ อำเภอเกษตรวิสัยนะบ้านหนองบัวแก้วอ้าวสิเขาเนี่ยลงไปทางล่างจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โหเอา ขอสิลงไปทางล่างก่อนบ่าวทองเอ้ยไปเบิ่งข้างล่างก่อน
โอเคโอเค
ทักทายพี่น้องทุกท่าน โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะฮะ นี่คือประเทศไทยนี่คือไทยแลนด์นะครับนี่คือป้ายบอกทางอำเภอเกษตรวิสัยนะฮะไปบ้านหนองบัวแก้วได้เนี่ย นี่แหละพี่น้องเอ๋ยนะฮะบรรยากาศทงไฮทงหน้าตรงข้างหน้าบาโบจะเป็นเหมือน อ่าไฟเปิดเนี่ยโอ้โหนี่คือประเทศไทยนะฮะเอา ไปเบิ่งบรรยากาศทงไฮทงหน้าก่อนเดี๋ยวสิว่า บาโบเบิ่งอยู่ผู้เดียวเนาะ ฟังนี้พี่น้องเอ๋ยทีบาวโบมาเนี่ยนะฮะจะเห็นถนนงามงามเนี่ยโอ้โหฟังนั้น ฟังนี้ ได้ยินเสียงเขียดพี่น้องเอ๋ย เขียดจะหน้าห้องอีกแอกอีกแอบอีกแอบคิดฮอดบ้านกันแน่บ่น้อคิดฮอดบ้านกันแน่บ่น้อ มาฟังนี่มาฟังนี่มาเบิ่งป้ายบอกทางนะฮะ ทีบาวโบเกินไปก่อนหน้านะฮะสิ่งที่บาวโบออนซ่อนนะให้พี่น้องได้เห็นน้ำคือนี่เลย นอกจากป้ายบอกทางแล้วจะเห็นถนนนะ อ้าวนี่พี่น้องเอ๋ยนะถนนเพิ่นเฮ็ดใหม่นี่เด้ ป๊า โธ่ มีป้ายบอกทางชัดเจนเด้พี่น้องเอ๋ยนะ นี่คือถนนงามนะฮะ ไปไสมาไสกันแล้วแต่สิ่งที่บาวโบอยากเห็นสิ่งที่บาวโบอยากพาพี่น้องมาเบิ่งคือถนนของประเทศไทย เห็นแล้วออนซ่อนใจเห็นแล้วออนซ่อนหลายพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยไทยแลนด์เป็นจังซี่เด้ไทยแลนด์ อ้าว ขออนุญาตพี่น้องกันแล้วกันพามาเบิ่งความงามความอลังการของถนนประเทศไทยนะฮะเดี๋ยวบาวโบจะเดินทางไปทางร้อยเอ็ดต่อกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยป้าดู ไปต่อกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยไปต่อกันแล้วกัน ค่ำมืดแล้วเด้ค่ำมืดแล้วเด้ตอนนี้เป็นเวลาสิบแปดนาฬิกาเนาะพี่น้องเนาะ ตามเวลาของประเทศไทยมื้อนี้เป็นวันที่สิบสี่พี่น้องเอ๋ยนะเมื่อวานนี่เมื่อเช้านี่บ่าวเคยเกินผิดวันที่สิบสามเนาะ โอ้โหเนี่ย สิ่งที่ยังให้บ่ท่องได้เห็นบ่ท่อง
อืม
เจ้าสิได้เห็นไฟฟ้า ไฟฟ้าเนี่ยเคยเห็นไฟฟ้าบ่
อ่ะ ไฟฟ้า
แม่น
ก็เคยเห็นอยู่เด้
ไฟแสงสว่างเนี่ย
อ่ะ
แล้วเคยเห็นอยู่ไสล่ะ
อ๋อ
อ๋อนี่คือหยังเนาะอ๋อนี่เนาะ
ไอ้ไฟฟ้าสว่าง
แม่น
ว้ายมันก็เคยเห็นอยู่เด้
เห็นอยู่ไสล่ะ
เอาอยู่กรุงเทพบื้อ
โอ้โห นี่แต่ว่านี่มวยกรุงเทพได้ไอ้
อ่ะ
เจ้ายังเห็นอยู่บ่
เห็น
ไสล่ะ
นี่ไง
อัจใจเอ๋พี่น้องเอ๋ยนะไฟฟ้าให้แสงสว่าง
นี่ไง หุ่งแล้วสว่างแล้ว
ยาวสุดสายตาเนี่ย
เออ
ค่ำคืนแล้วค่ำคืนแล้วพาบ่าวทองมาเบิ่งไฟฟ้าแสงสว่าง
อ่ะ
นี่คือประเทศไทยนะพี่น้องนะ
แมน
ประเทศที่บอกเลยว่าประเทศน้ำไหลไฟสว่างนะฮะ
อืม
อยากให้ เพื่อนบ้านนะได้ดูว่าประเทศที่น้ำไหลไฟสว่างเป็นแบบนี้เห็นล่าสุดว่าเพิ่น ประกาศนะประกาศให้โลกได้รู้ว่าประเทศหลุดพ้นจากความยากจน
อ่ะ
นะหลุดพ้นจากความยากจนตอนก่อนหน้าที่บ่าวเคยไปบ้านเนาะไปบ้านไปบ้านบ่าวแจ๊บนะ
อืม
อ่าไปที่สวรรณเขตข้ามมาเนาะมีเจ้าหน้าที่ทานหนึ่งนะทานหนึ่งนะสองทานนั่นแหละ
อ่า
อ่าเพิ่นเก็บเงินน้ำบ่าวคาลงเวลา
อ่า
นะฮะเข้าไปเก็บออกมาเก็บอ่ะเก็บแต่ว่าบ่าวบ่ว่าอย่างเดียว แต่เก็บคนไทยสิบพันคนลาวเก็บคนไทยอ่าสิบพันกีบในปีน่ะไม่ท่อง
อ่า
สิบพันกีบแต่มันเก็บห้าบาทคนไทย นะเก็บคนลาว สิบพันกีบเหมือนกันในป้ายนะในในในปีนะ
อ่า
แต่เพิ่นเก็บสี่สิบพัน เพิ่นเก็บสี่สิบบาท ก็เลยสงสัยว่าอ้าวคือเก็บสี่สิบบาท เพิ่นบอกว่าอ่า ขันเทิงสั่งว่าซั่นขันเทิงสั่งเอาเป็นหยังขันเทิงสั่งก็เลยถามว่า สิบพันมันแค่สิบแปดบาทเด้
อ่า
มันมาถึงสี่สิบบาทก็เลยถามว่าซั่น เพิ่นก็เลยบอกว่า อ่า เพิ่นก็เลยบอกว่าข้อยเฮ็ดตามขันเทิงสั่งเฮ็ดตามขันเทิงบอกว่าเฮ็ดข้อยก็ยอมเสียข้อยยอมยอมจ่ายแต่ต้องเก็บตาม ปี้ ที่เก็บนะข้อยก็เลยโมโหนะบ่ท่อง
อ่า
ข้อยก็เลยบอกว่าโอ้ย้อนแบบนี้แหละเนาะประเทศชาติบ้านเมืองจึงบ่เจริญก็ว่าจั่งซี้นะ
อ่า
เพิ่นก็เลยอารมณ์เสีย ว่าให้ข่อยเนาะอันนี้เจ้าหน้าที่แค่สองทานเด้อบ่ได้ว่าเบิดเด้อ เพิ่นก็ว่าที่ประเทศชาติบ่เจริญ ก็ย้อนพวก คนลาวนี่ล่ะไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยว่าซั่นโอ้ คำนั้นอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยที่ว่าบ่พบพ้อนะก็บ่ได้บอกว่าทุกคนนะเจ้าหน้าที่สองท่านนะฮะ ตอนที่มาจากวันสะหวันนะเขตจะมีดอกเพิ่นว่าค่าลงเวลา
อ่า
ค่าวันหยุดแต่ว่าบวกกับวันอาทิตย์นั่นแหละก็เป็นจังซั่นเลยบ่าวทอง
อ่า
อยากให้มาเบิ่งเด้ประเทศไทยเนี่ย คนไทยนี่ฟรี สิเข้าไปเที่ยวขนาดวัดพระแก้วเด้คนไทยเพิ่นยังให้ฟรีเลยบ่าวทอง
แม่น
นะไปเที่ยวสถานที่ต่างๆเพิ่นมีแค่ค่า อ่าค่าน้ำค่าไฟหรือว่าค่า อ่าบำรุงรักษาตามที่สมัครใจ
อ่า
นี่คือเมืองไทยนะฮะ
แม่น
ทำบุญเพิ่นว่า อีกอย่างหนึ่งเนี่ยการทำบุญนี้ปราศจากการบังคับขู่เข็ญเนี่ย ทำทำบุญเนี่ยนะหืม
เอ้คันคันสิว่าเรื่องการทำบุญนี่นะ
อืม
บาทหนึ่งก็ได้บุญเด้
แม่นบ่อ้าย
มันแล้วแต่เราศรัทธา
โอ
บาง้คนนี่บ่ได้ใช้ฮอดเงินฮอดคำซ้ำเด้
โอ้
มันอยู่ที่เราศรัทธาเราเราเรานบมือไหว้จั่งซี้มันก็ได้บุญคือกัน
โอ
คันว่าเรื่อ้งเรื่องเฮ็ดบุญเด้
เฮ็ดด้วยใจเนาะอ้ายเนาะ
แม่นบ่
การทำบุญ
ไอ้ที่ว่าไอ้ คนที่ว่าบางคนนะ ก็ไปถวายแบบเป็นหมื่น หรือว่าเป็นพันสองพันอันนี้ก็ได้อยู่แต่ว่า
อ๋อ
ว่าเรื่องฐานะ
อ๋อ
คนมีเขาก็ให้หลายคนบ่มีก็ยกมือไหว้ก็ได้บุญคือกัน
อ๋อเพราะว่าทุกคนก็อยากได้บุญเนาะ
นะ แม่น
อ๋อ
มันแล้วแต่เราศรัทธา
แล้วแต่ศรัทธาของแต่ละบุคคลนะ
แม่น เรื่องการเฮ็ดบุญนะ
อ่าในการเฮ็ดบุญคนมีหลายเพิ่นก็ทำบุญหลายเพิ่นก็บ่ได้ผิดเด้
ก็ ทำบุญหลาย แม่นบ่ได้ผิด
แต่คนเราบ่มี อาจจะมีน้อย
มีน้อย
ก็เฮ็ดบุญตามที่กำลังตัวเอง
แม่น
บางคนก็มาว่าเด้โอ้อยากได้บุญหลายแต่ว่าเฮ็ดบุญส่ำนี้มันสิได้บุญหลายบ่ว่าซั่น บางคนว่า นายท้องนะ
แต่ว่าเรื่องบุญนี่โอ้ยคันสิว่าเรื่องบุญแท้ๆนี่มันมันมันบ่มันบ่เกี่ยวกับเงินเดะ
นี่ แหมแม่นบ่อ้าย
แม่นบ่เกี่ยวกับเงินเดะ
โอ้จั่งซั้นเนาะจั่งซั้นเนาะ โอ้ย
เรื่องบุญนี่คันเรา เอาใจเฮ็ดนี่
เอาใจเฮ็ด
เอาใจเฮ็ดนี่มันได้บุญเบิด แล้วก็บ่ได้บาปพร้อมเดะ
อืมจั่งซั้นจั่งซั้นจั่งซั้นเนาะ
บ่ได้บาปพร้อมเดะ
จั่งซั้นเนาะอ้ายเนาะ
อืม
อืมเอ้าเว้าเรื่องบุญมาเว้าเรื่องถนนกันแล้วกัน
ถนน
<laughs> อันนี้เป็นบ้านเมืองต่ำเมืองเต่าบ่าวทอง
เต่า
โอ้ยอ่อนซ้อนอีหลีเนาะถนนต่างจังหวัดประเทศไทย ถนนดีคักบ่าวทองเอ๋ยพุ่นน่ะ
อ่า
อ๋อโธ่พี่น้องเอ๋ยพ่ออีแม่เอ๋ย นี่คือต่างจังหวัดประเทศไทยเด้อเนี่ยฮะต่างจังหวัดในขนาดนี้เมืองใหญ่กรุงเทพเมืองไทยจักขนาดใดบ่าวทองบ่าวทอง
แม่น
นี่จะโผล่ขึ้นมานี่จะเห็นมันเอาเป็นไฟไฟมันคือว่าเปิดได้
บ่จักหน่อยเพราะว่ามันยังสว่างอยู่
ยังสว่างอยู่เนาะยังมีแสงอยู่หน่อยเนาะ
บ่ทันได้มืดแม่น
ยังบ่ทันมืดก่อนหลังเข้ามาเป็นฝนตกก็เลยมืดครึ้ม
แม่นเพราะว่าอันนี้
นะฮะก็เลยมีแสงสว่าง
อันนี้นี่เขาเขาน่าจะติดใส่แบบอ่าสวิตช์แสงมั้ง
สวิตช์แสงหรือว่าตั้งเวลา
แม่นตั้งเวลา
อันนั้นนี้ตรงหน้ากับไฟแสงสว่างคือกันนะ อาจจะเป็นเวลาหรือว่า timer ที่มันตั้งไว้หรืออาจจะหลอดไฟเสียก็เป็นได้ได้
ต้องเมื่อ แม่น แม่นแม่นแม่น
ระบบเสียก็เป็นได้ได้ แต่เพิ่นอาจจะเฮ็ดไว้เพื่อรองรับ อนาคตก็เป็นได้พี่น้องเอ๋ย
แม่น
เอาเดี๋ยวบ่าวจะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพี่น้องเอ๋ยล่ะพาพี่น้องไปฮอดจุดสถานที่และสถานีหนึ่งที่มีความชัดเจนแล้วจึงลาท่านผู้ชมกันแล้วกัน โอ้ยและสิ่งหนึ่งที่ให้บ่าวทองได้เห็นนี่บ่าวทอง จุดพักรถเนี่ย
อ่า พักรถ
นี่นี่นี่
โอ้มีจุดพักรถอีกเว้ย
ไปไสเดินทางให้กันสะดวกสบายปลอดภัยประเทศไทยนี่ จุดพักรถอาจจะเบิ่งนี่
ปาดโถ
ข้อยเห็นไปทางไหนก็มีได้
อืม
มีนี่นี่นี่ จุดพักรถคือจอดรถได้แล้วก็มีห้องน้ำพร้อมเนี่ย
จุดพักรถ แล้วก็สิมีห้องน้ำ
นี่ห้องน้ำนี่ไอ้นี่
ปาดโถ
นี่ห้องน้ำนี่นี่ ห้องน้ำนี่ไอ้
ห้องน้ำมีมีอ่าศาลาพักใจอีก
โอ้โหนี่นี่นี่เรามาจอดพักผ่อนพักนอนเนี่ย
มีศาลา อืม
นี่นี่
ปาดโถ
เดินทางไปเมื่อยนี่
เขาเฮ็ดอ่า
จังสั้นใด
เฮ็ดไว้เพื่อที่เดินทางไกลเนาะเมื่อยก็
เดินไกลเวลาเมื่อยแล้วพักผ่อนจังสั้นเนี่ย
มันพักผ่อน
อันตราย
เออ
พักผ่อนเดินทางไกลแล้วเมื่อยรับในจังซี่เฮ็ดปานนั้นผู้ใดท้องเอ้ย
สุดยอดอีหลี
โอ้ยนี่แหละคือประเทศไทยนี่แหละคือไทยแลนด์พี่น้องเอ้ยนะอยากให้เห็นอยากให้เบิ่งเวลาบาวโบถ่ายคลิปบางทีแล้ว เจตนาบาวโบเองมันอาจจะมีเนื้อหามีสาระเนี่ย
อืม
บางท่านก็บอกว่าโอ้ยถ่ายแต่คลิปเก่าคลิปเดิม โอ้ยพี่น้องเอ้ยบาวโบเองก็ที่ว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับเบิ่งหยังเบิ่งเนี่ยฮะบันทึกการเดินทางของตัวเองไปไสได้เห็นเนี่ยสัมผัสได้บ่
อืม
ถนนประเทศใหม่เนี่ยไอ้เนี่ย
แม่น
นะเห็นบ่มื้อนี้ประเทศใหม่เนี่ย
แม่น
แต่ว่าคลิปเก่าเนี่ยคลิปเส้นทางเก่าไอ้เนี่ยแต่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยประเทศใหม่เห็นบ่เนี่ย
แต่เขาเฮ็ดใหม่ อ่า
ฝั่งขวามือนะ นี่นี่นี่เห็นบ่เนี่ย ถนนดีๆเนี่ยประเทศใหม่เนี่ยเนี่ย
แม่นโอ้หนาพร้อมเนี่ยหนาเป็นหนาเลยนะ
โอ้ยหนาพองไอ้เอ้ยนี่นี่นี่ ป้าพี่น้องเอ้ย ฝั่งขวามือ นี่แหละประเทศไทยนี่แหละไทยแลนด์ อยากให้เบิ้งอยากให้เห็นเนี่ยในสิ่งที่บาวโบเดินทางไปไสมาไสก็แล้วแต่เนาะ ได้เห็นได้สัมผัสทุกๆเส้นทางมองทางไปก็เมื่อกี้เนี่ยก็ลงไปถ่ายคลิปได้
อ่า
โอ้เสียดายหน่อยเนาะ
อืม
เอาการเดินทางของบาวโบนี่แหละ แยกนี่ไฟแดงนี่พี่น้องเอ๋ยถูกกันแนววะเนาะมันแยกเอียงเนาะนี่คือบ่เห็นมีป้ายบอกทางอำเภอประทุมรัฐนะประทุมรัฐว่าซั่นเนาะ ประทุมรัฐว่าซั่นโอ้ แจ้งแสงสว่างอยู่เด้มื้อนี้ เออถูกกวางใหญ่ไพศาลพี่น้องเอ๋ยนะฮะ กวางใหญ่ไพศาลถนนหมายเลขสองศูนย์สองเด้ นี่ พอถึงหมายเลขเนี่ยปอท่องอาจจะงงมันไว้
อืม
จะอาจจะงงกันไว้
แม่น
อีกสิบแปดกิโลเมตรได้บ่ทอง
อืม
ฮอดอำเภอเกษตรวิสัย สิบแปดกิโลเมตรได้ เอาเดี๋ยวสิเวลาพี่น้องอยู่อำเภอนั่นกันแล้วกันนะพี่น้องเพื่อเป็นความชัดเจน ป๊าดโถ่ไอ้ทองถนนกว้างถนนใหญ่เจ้าเห็นไฟบ่
อืม เห็น
เห็นไฟบ่
ไฟก็เปิดแล้วบาดนี้
ออนซ่อนอีไอ้ทองข่อยออนซ่อนอีออนซ่อนไฟเมืองไทยจะเบิ่งที่จะเบิ่งเตะจะเบิ่งตีโอ้โห
มีแต่ละหม่องมีแต่ละจุดแม้แต่ว่าต่างจังหวัดก็มีไฟ
ย นะฮะ โอ้
โอ้ย
ยนั่นนั่นถนนป้าโถ ประเทศที่น้ำไหลไฟสว่างเป็นแบบนี้เลยพี่น้องเด้อนะฮะอายบ่อายบ่ประเทศที่หลุดพ้นจากความยากจนอายบ่เบิ่งแล้วอายบ่
ก่อน
อายท้องเอ้ยจะเบิ่งที่อาจจะเบิ่งที่มุมเนี่ยจะเบิ่งที่
เบิ่งติหลอดไฟ ป๊าดโธ่
อีพ่ออีแม่เอ
คัน้
ย
คันเขาเปิดเบิดนี่ห่วย
ห้วย
บอกเลยว่า สว่างจ้าเหมือนกลางวันโลดแหล้ว
ว้ายสว่างทะลุไปนอกโลกพุ่นเด้อ้าย
นั่นแหล้ว
แม่นแล้วจะบ่จะมาเชื่อบ่
แม่น
โอ้ยเป็นเรื่องจริงพี่น้องเอ้ยจะเบิ่งที่ถนนไอ้ท้อง ถนนต่างจังหวัดประเทศไทยได้อ้ายเนี่ย
อืม
โอ
ต่างจังห้วัดยังขนาดนี้เบิ่งตินี่
จากต่างจังหวัดอ้ายและก็เขตเทศนอกเขตเทศบาล
อืม
สิพาอ้ายเข้าไปเบิ่งในเขตเทศบาลเมือง นะอ้ายนะ
อืม
เดี๋ยวอีกอึดใจหนึ่งเพราะว่าพี่น้องเอ๋ยนะจะค่ำจะมืดแล้วตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะทุ่มหนึ่งเลยเด้อ้าย จะทุ่มหนึ่งเลยเด้
แม่น แม่น
เอาเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันหน่อยเนาะไปพิสูจน์กันในเมืองจะเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิเข้าเมืองอ้าย ทางราดยาง
อืม
ทางราดยางแล้วเป็นคอนกรีตจะเบิ่งนี่
แม่น
เจ้าสงสัยบ่
ก็ยังสงสัยคือกัน
อ๋อสงสัยอีหยังเดี๋ยวนี้
เอา เดี๋ยวไอ้ลาดยางไปหยังกูว่าลาดยางไปเลย
โอ
จึงเอาคอนก้รีตขัน
โอ้ พี่น้องเอ๋ย
หรือว่ามันเป็นอ่า
เป็นยังไง
คนละเขตบ่รู้จั่งใด
คนละเขตบ่หรือยังไง
อืม
โอ้ก็ต้องให้ เอฟ ซี คนไทยเด้อผู้ผู้เพิ่นมีความรู้นะมาตอบบ่าวทองแล้วก็ตอบบ่าวโบแล้วก็ตอบผู้ที่สงสัยคือกันนะเพราะว่า
แม่น
เคยเคยบอกหลายคลิปเพิ่นก็ยังสงสัยคือเก่าเนี่ย
อืม
นะเพราะฉะนั้นมื้อนี้ มาเบิ่งกันว่าจะเป็นแบบใดเห็นบ่ป้ายบอกทาง
นี่ นี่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 หม้องนี้ก็เป็นอ่าลาดยางอีกแล้ว
นะจากคอนกรีตเป็นลาดยางเนาะไอ้เนาะนี่เห็นบ่นี่
แม่น
นี่นี่ถ้าต่างกันตรงนี้นี่คือข้อสงสัยของบ่าวทองกับบ่าวโบเด้
แม่น
ไปไอ้
คันว่าลาดยางเป็นหยังคือบ่ลาดยางไปเลยครับคอนกรีตคือบ่คอนกรีตไปเลย
เอาไปเบิ่งกันในเมืองเฮาไป
แม่น
อีกเจ็ดกิโลเมตรไอ้ทองอีกเจ็ดกิโลเมตรจะเข้าไปในเมืองได้ไอ้เอ๋ย
อืม
ฟ้าก็มืดแล้วพี่น้องฟ้าก็มืดแล้วนะฮะบ่าวกับบ่าวทองก็ถือว่าลุ้นนะลุ้นกันว่า จะเข้าไปในเขตเมืองเทศบาลเนาะพี่น้องเนาะครับ อ่านอกเขตเทศบาลเมืองจะเป็นเช่นไร ถนนเมืองไทยหมายเลขสองศูนย์สอง มุ่งหน้าเข้าไปทางร้อยเอ็ดนะตอนนี้เป้าหมายและปลายทางจะไปอำนาจเจริญเนี่ย เจริญเนี่ย
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ ประเทศไทยเนี่ยจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ย
อำนาจเจริญ
มีทั้งอำนาจมีทั้งความเจริญ
อืม
จังหวัดที่เราจะไป แต่เห็นหลอดไฟบอเห็นหลอดไฟบอเอ้ามันคือแบบแบบไง
เออก็ยังว่าอยู่คือคือกระพริบแวบๆว่ะ
ไฟคือพริบแบบแบบไอ้ท้อง เป็นอะไรคือเป็นแนวนั้นไอ้
หรือว่า
ฮะ
เขาเจ้าเฮ็ดให้ให้มันกระพริบบ่
แมนบอแมนบอ คือเป็นจังสั้นคือเป็นจังสั้นพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
หรือว่าพวกเพิ่น
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
หรือว่าเพิ่นตั้งเวลากระพริบบ่
ไม่ตั้งเวลาให้กระพริบติอ้าย
อืม
โอ้เป็นสั่นบ่เป็นสั่นบ่
อ้าว ดับแล้ว
รับแล้วบ่
อืม
โอ้
โอ้แสดงว่าหลอดไฟ
หลอดไฟขาดบ่เนาะหลอดไฟขาดบ่เนาะ
อืมหลอดไฟ ดับดับติดติด
โอ้เป็นจังสั่นเนี่ยเป็นจังสั่นเนี่ย
แม่น
นี
นี่ส่ว่างแล้วบาดนี้
เข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยในเขตเทศบาลเมืองนะฮะ สิ่งที่บาโบอยากจะมานะฮะเดี๋ยวตรงไปอำเภอสุวรรณภูมิเนี่ย
อืม
โอ้โห เอา
เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดเขาเจ้าเฮ็ดถนนใหม่
มีการเทถนนใหม่มีการซ่อมแซมปรับปรุงให้ดีขึ้นอันนี้เป็นเทศบาลตำบล
แม่น
นะเกษตรวิสัยเนี่ย
เกษตรวิสัย
เกษตรวิสัยอ่ะหอดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะบาวเองก็ที่ว่า กะถ่ายคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งในกะศิลาพี่น้องไปด้วยคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะบ่าวทองเห็นแล้วเป็นจังได
โอ้รู้สึก แบบว่าตื่นตาตื่นใจคือเก่าหั้นแหละมาต่างจังหวัดเมืองไทยนะ
โอ้โหตื่นตาตื่นใจ เนาะไอ้เนาะ
มายามใดก็ตื่นตาตื่นใจยามนั้น
ยามนั่นหน่อยเนาะ
แม่น
เอาก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยนะฮะสำหรับท่านที่มักและชื่นชอบนะคลิปวิดีโอของบ่าวบวกกับบ่าวทองนะอย่าลืมไปกดไลค์ให้กำลังใจบ่าวทองทางช่องบ่าวทองปากเซ Channel
แม่นแม่นแม่น
นะฮะบ่าวโบโซล่าเสียงแค่เล่าพี่น้องฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกัน สำบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ในเมืองเปิดสีสว่างสีหน้าในเมือง
อืม